จังหวัดอุบลราชธานีอบรมหลักสูตรการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงและการออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโมเดลเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งทางอาหารค่ะ
สายรหัส
ที่ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดการอบรมหลักสูตรการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงและการออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโดยเครือข่ายเซฟอุบลร่วมกับศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อและมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติการจัดอบรมหลักสูตรดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมการพัฒนาบุคลากรทั้งความรู้ร่างกายและจิตใจในการเป็นอาสาสมัครจึงได้เปิดการอบรมผู้ที่สนใจจากจังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 50 คนเข้าอบรมหลักสูตรพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงและการออกแบบพื้นที่โคกหนองนาและคาดว่าอาสาสมัครเหล่านี้จะเป็นกำลังไปช่วยสาธารณประโยชน์เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งทางอาหารซึ่งที่ผ่านมาเครือข่ายเซฟอุบลได้ร่วมกับภาคเกษตรภาคประชาชนภาคประชาสังคม NGO และเครือข่ายพระสงฆ์นักวิชาการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 โรงเรียนปากห้วยวังนองและโรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์และมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติเข้าช่วยเหลือน้ำท่วมปี 2562 โดยได้จัดให้มีการระดมข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวและพืชผักให้แก่พี่น้องเกษตรกรระหว่างที่ได้รับผลกระทบหลังประสบภัยนอกจากนี้เมื่อเข้าสู่วิกฤตโรคระบาดโควิด -19 เครือข่ายเซฟอุบลเครือข่ายบวรและศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้รวบรวมข้าวสารอาหารและพืชผักบริจาคสมทบทุนให้แก่จังหวัดอุบลราชธานีและยังได้นำความรู้ที่ได้ผ่านการอบรมนำไปสู่การปฏิบัติออกแบบและควบคุม
เดือดร้อนโควิด
การขุดโคกหนองนาให้กับจังหวัดในหลายพื้นที่อีกด้วย
นี้เราก็ต้องไปปลูกเนาะสมุนไพร คุณนายผมกำลังจะเอาข่าวสื่อก็สนใจมันก็ไม่ยากอะไรนี่หว่า เคยทำ